สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำหน้ากับกัวซานะคะที่เรามีอยู่นะคะ เราก็ทาเลยนะคะ เซรั่มไปเลยนะคะ ทาลงไปที่หน้าของเรานะคะ ทาเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะได้ชุ่มชื่นกับใบหน้าของเรานะคะ ลงเยอะๆเลยนะคะ ทำแบบนี้แล้วก็ตามด้วยกัวซานะคะ หน้าผากเลยค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ทำไปฝั่งละข้างก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราถึงจะค่อยปรับเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ลูดขึ้นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ การลูดขึ้นแบบนี้มันก็จะทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยกระชับมากขึ้นนะคะ ใต้ตานะคะ ทำแบบนี้นะคะ ขูดแบบนี้ไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ จะทำนาน สิบ นาที สิบห้า นาทีก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะทำนานมากขนาดไหนนะคะ ตัวพี่ก็จะทำหลายๆรอบนะคะ นี่หนึ่งข้างของเรานะคะ ทำไปแล้วก็ปรับนะคะ หลังจากที่อาบน้ำออกมาแล้วนะคะ เราก็มาใช้เซรั่มแล้วก็ใช้กัวซานะคะ ถ้าทำได้ทุกวันก็ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ย ผิวเรียบเนียนแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ แต่พี่ก็พยายามทำให้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เป็นตัวลูกกลิ้งด้วยนะคะ แต่วันนี้เราเลือกใช้กัวซานะคะ นี่ค่ะ ตรงปากก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ขูดขึ้นไป ตามรูปหน้าของเราเลยนะคะ เผอิญว่าพี่ก็เป็นคนหน้าเล็กนิดนึง แต่ว่ามีเหลี่ยมของ คางนะคะ มันก็จะมี เป็นมุมคางนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ปาดขึ้นไป ปาดขึ้นไปนะคะ เราก็มาดูซิเป็นไง อ่า เราก็มาดูเปลี่ยนข้างเลยค่ะเพื่อนๆ เปลี่ยนข้างมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำทีละข้างนะคะ จะได้ ถนัดนะคะ แล้วก็เสร็จไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ทำทุกวันนะคะเพื่อนๆ นี่อุ๊ยเข้าตาค่ะ เซรั่มเข้าตา เพราะว่ามันปัดปาดไม่หมดโอแสบนิดนึงนะคะ เช็ดก่อนเช็ดก่อน อ่า โอเคค่ะ มาหน้าผากต่อเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทำแบบนี้นะคะ ทำตามเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือจับด้วยก็ได้นะคะ ถ้าถนัดจับมือก็จะใช้มือช่วยอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ปาดขึ้นไปแบบนี้ ทำแบบนี้ที่คาง แก้ม หน้า แล้วก็ปากนะคะ ทำได้ทุกส่วนนะคะ ทั้งหน้าทั้งคอนะคะ อ่า ปาดที่ตาอีกรอบนึงนะคะ เห็นไหม มันก็จะแห้งแล้วก็ละลายไปกับใบหน้าของเราเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หาซื้อมาแล้วก็ซื้อเซรั่มหรือว่าครีมบำรุงหรือว่าตัวบำรุงที่เพื่อนๆมีอยู่นะคะ เอามาทาบนใบหน้าแล้วก็ใช้กัวซาเป็นตัวช่วยทำให้ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้แต่ต้องขยันนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าทำแล้วซื้อมาแล้วไม่ได้ทำก็ไม่ได้ผลนะคะ เห็นไหมนี่ค่ะ สวัสดีนะคะ